น้องคะ มาหอดจอดถึง นั่นเพื่อนแบกข้าวสารไปแล้วค่ะ เป็นข้าวไรเบอรี่นะคะ มาแต่ไกลไปได้นี่ สวัสดีค่ะ แม่พญา เข้าไปทักอยู่ไม่เห็นเหรอ นี่ไงไม่ว่างเลยไปขุดปูเพิ่งมานี่ มาดูได้คู่ถังหนึ่งนี่มา โอ้ยมาเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งน้ำกันป๊าดพี่น้อง สิไปงานต่อได้บ่ไปน้ำกันบ่ไปไหม ไปด้วยกันไหม อาบน้ำอาบน้ำแล้วไปเลยขึ้นรถไปด้วยกัน ครูลี่ก็ได้หยังมาฝากพี่ฝากน้อง <laughs> โอ้ย สวัสดีค่ะพ่ออาชิตะ ข้าแต่ขุดปูอยู่พ่อเลยบ่ว่าง พ่อจ๋า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าได้ปูมาฝาก
ไปห้องครัวเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
จ้า
เข้าไปทางพูนเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปน้ำเนี่ย นานเข้าไปทางนู้นเลยเนาะจ้ะ โอ้ย มาพี่น้องมา ใช่ล่ะ เอามาทั้งพี่มามอบพี่ก่อน เอาตรงไหนผู้นึงฝากข้าวสารให้แล้วบอก เดี๋ยวน้องมารับเอา สวัสดีค่ะบ่ข้าแต่คูดปูแล้วบ่ได้มาพึ่งมาหอด
ไปได้มาได้สิ
ในหน้าติละค่ะ เป็นตะกินบ่
สุดยอดเลย
อุ้ย
นี่กับปู
ปู อ่ะปูค่ะเปิดออเดอร์นี่มันกระดิ่นเลยกี่คันนี้ พี่น้องมาลายคักเบิ่งทีละ โอ้ย
โอ้ย พี่เต้ยแกะหน่อยสิ
นี่เด้ พี่ปองอยู่นี่
พี่เต้ยเริ่มจะมึนแล้วพี่เต้ยขายเสื้อ
พี่เต้ยบอกว่ายังไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อวานเลย
สวัสดีค่ะ
ขายเสื้อบนเมื่อเราก็แหง
เดี๋ยวให้ครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนี้เอาปากกาทองมาปากกาสีทองมัน
เจอละ
เอาไม่ออกไปใส่ครัวมาขายเสื้อซอยลูก
เออพีทไปไหนอ่ะ
เวลาสิไปเบิ่งอีสานนครศรี สาวหน่อยอยู่จอๆอยู่บ่อยากไป
น่ะ
ไปยังเนาะ
โอ้ เปลี่ยนเสื้อเลยโอเคโอเค Thank you
ได้ การกินเนี่ย
ก็แม่ตัว
เอา
น่ะมาหอดน้องเตย
เท่าไร
ทักทายมา hello my name is
Hello เดี๋ยวจะซื้ออยู่เด้อน้องเตยเด้อ
เออถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
Good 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 yeah
Good morning.
ว่านี่ก็ได้คำแล้ว
Good evening.
Good evening. Good evening.
Good evening.
แล้วก็แนะนำตัว
I am รัตนพร
I am รัตนพรหอมหวน
ถูกต้อง Yes.
เนี่ย
Yes.
อยู่ประเทศฟินแลนด์คุรี่อ่านให้หน่อยภาษาอังกฤษนี่มันเป็นอย่างโอ้ยกูอยู่นู่น สวัสดีค่ะ
อ๋อบ่แม่นแล้ว เครื่องพิมพ์กับพีทบัด โอ้ย
This her nickname อุ๋งอิง
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
Nickname อุ้งอิง
Her nickname อุ๋งอิง
อุ๋งอิง Yes okay thank you
Yeah, her nickname อุ๋งอิง
Everybody call you Ui.
Okay.
But driver's license have real name.
สวัสดีครับอ้วนขึ้นเด้อ
Your passport have
หุ่นดีขึ้นเด้อ พี่เหนื่อย มีสีหยังเนี่ยลูกสีเหลืองงามเนาะ
ใบขับขี่
เดี๋ยวแม่จะเอาอยู่ มื้ออื่นกัน
ชื่อจริง
ต้องใส่รถเพราะว่าจะไปงานอยู่
โอเค
Yeah, I understand. Ui. Yeah. Okay.
Not อุ๋งอิง Prime Minister.
โอเคโอเคแต่ว่าลูก
Prime Minister is อุ๋งอิง name her name อุ๋งอิง
ก็ถึงหัวเนาะ ผมซอยถูกแน่ ซอยถูกแน่
อันกาภาษาอังกฤษนี่เวลาขอสอบนี่เฉพาะหลานแบบก่อนหมู่กาหมู่ละพออ่านนี่
ประเด็นการเสนอ
แม่ไปเบิ่งหมอลำบ่หมู่แรง
M L C
ต้องไปทุกคนได้อยู่ได้นี่
ตัวนี้ตัวนี้เซ็นแล้วก็
80กว่าโล
50 โล ไปทางลัดข้าวเดียว ไปทางลัดลูกไปทางลัด เดี๋ยว
I am
สวัสดีค่ะพ่อเอกได้ปูมาฝากมาข้าวสาร
เลขบ่
ไม่เด็ดเลยปูหน้า ไปนี่ละบ้านงามงามเนาะ
FC เอาของมาให้
เพิ่นมาแต่ยโส
สวัสดีครับ
จ้า JO1 JO1 พ่อเอก
JO1
JO1
กำลังจะออกไปงานนี่แหละอาบน้ำ
ตัวนั้นปู เอาคูถังใส่เนาะ
ครับ อันนี้เขาไลบรารี
เขาไลบรารีเด้อ
เจ้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
พ่อเอกเอาบอกวิธีการ
บ่ว่ากันเสียธรรมดาครับมากันหนึ่งนั่น
มาแล้ว
คือกันธรรมดาบ่ มันเป็นสีอย่างสีดำบ่
สีดำ
บ่เด้
ฮะ
ขาวบ่
มันออกแบบ
เอาบอกพ่อเอกเด้อสาธิตทะแม่สาธิตทะแม่เจ้าของโรงสีเขา
อันนี้ผมเฮ็ดให้มันอ่อนเรียบร้อยแล้วคือมาธรรมดาของเขานี่แหละครับ
นี่ละเอาแม่หน่อยเพิ่นมากินอันนี้ล่ะเพิ่น
เพราะว่ามันลดน้ำตาลค่ะตอนนี้
แม่นๆครับ
แม่นี่ละเอามาให้แม่หน่อยนี่ละ
แต่ว่าไปเก็บให้บัด
เอาตัวนี้
เพิ่นขายอันนั้นนะคะ
บ่ต้องใส่งานอะไรเพราะว่า
ปู
ซื้อมาหลายอยู่
ปูนี่เอาคูถังขึ้นค่ะ
เอาไว้น้ำมันก่อนก็ได้ มันเป็น รสเบาหวานลดน้ำตาลนะ
อัน
รถ
พ่อเอคะเพื่อนให้เอาใส่คูถะไอใส่ไอที่มันเป็นขวดนะคะมันสิอยู่นานเดี๋ยวหมอดมันสิกินด้วยค่ะ
อันนี้
อันเฮ็ดจังไดสิเปลี่ยนตัวนี้เอาคูถังไปให้แม่ครัวเลยบ่
เอาแต่ถุงอยู่
เอาใส่ถุงเอาไปให้แม่ครัวมันข้างล่างหมด
เอาไปให้แม่ครัว
เดี๋ยวเตรียมของไปงาน
ปูนา
ครับ
ปูนา
ให้ทั้งถุงเลยนะครับ
ค่ะ ให้ทั้งถุงเลยค่ะให้ทั้งถุงเลย อยากถ่ายรูปก็รูปกันเนาะเดี๋ยวพึ่งไปเดี๋ยวมาถ่ายรูปก็ลูกสาว
ครับผม ได้อยู่ ผมสีไทยลงแบบนี้อยู่
ได้ถ่ายแทนละบัดนี้ มาเอาบัตรกับแม่ปองมาเอาบัตรกับแม่ปองนี่แม่ปองอยู่นี่ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว หนาวไหม
เย็นเย็น
เย็นเย็นแม่ปองแม่ปอง เขามาเอาบัตร
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เพิ่นมาเอาบัตรมาเอาบัตร
เอาพูดอะไร
สกสใส่ว่าถ่ายอยู่บ้านแล้ววะเฮาใส่สีเหลืองในกันเบิดบ่ เบอร์หยังนาง หึ ใส่เบิ่งใส่เบิ่งเบอร์หยังอีหล่ะ เบอร์อะไร
เบอร์ M
ของเราต้องเบอร์ L อ้าวลืมสวัสดีกัน <laughs> ได้ปูมัวแต่ไปขุดปูอยู่เลยค่ะ <laughs> ที่พาเพิ่นออกไปบ้านโคกจานในบ้านนี้ เพิ่นบ่ได้อยู่นำ บรรยากาศนี่ค่ะ คือเสือ
กินแล้วเนี่ย
กินมัน
ไฟใหม่
เออเขาเอาข้าวมาถ่ายรูปถ่ายรูปน้ำพอบอไอ้นี่นะ เอาบัตร <laughs> เอาบัตรให้ <laughs> พยักหน้างึกงึก เฮ้ยพยักหน้าหมายความว่าจังได บ่เฮ้ยเต่าเต่า ลืมผ้า บ่าวโจเขาไปเบิ่งเสือคุลีจักเท่าใดตัวเฉพาะนี่10กว่า มายามใดก็เจอ
มื้อนี้ก็ใส่ไปมื้อนี้ซะเปีย
ใส่เป็นหยังมันเหลืองน้ำกันเบิดเนาะ
เฮ้ยวันที่หนึ่งเพิ่นสิใส่ตัวนั้นนี่
วันที่หนึ่งใส่สีหยัง
เพิ่นคอกลมตัวนั้น
ใส่บอกมันในที่เราสิได้ใส่
แดงหุ่น
ตัวนี้เท่าใด
29
29เอาเฮาก็ซื้อสองตัวที่ก็ได้
นี่ก็ใส่เสื้อทีมของข่อย บ่มีเสื้อทีม ต้องหาสีเดียวกัน
นี่ค่ะ กำลังเตรียมตัวจะไป โอ้ตัวนี้ที่ใส่เมื่อใดตัวนี้ใส่เมื่อใด บอกสู่ฟังแน่นี่ใส่เมื่อใด
อย่างแบบใส่มือแฮแทน
มือแฮวันที่ 1 แม่นบ่คะวันที่1
บ่ได้อัพตัวเดียว มืออื่นข่อยอาจจะใส่
แต่ว่าสีเหลืองมันสดใสดีน้องใส่แจ้งเนาะ
มืออื่นข่อยอาจจะใส่แดง
แจ้ง อืม
มันสโลว์
ตังทอนครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ของพ่อ
โน่
แยกไว้ยังหรือว่า โอ้เชิญทางไว้ผิด แยก
60 โล
ยัง
ไปทางลัด
57 โล
57 โล ไปนี่ก็ออกคุกขัน วังหินแล้วก็ตัดเขาคุ้มค่ำดิ่งขึ้นไปฮอดเลยฮอดวัดป่าพิมลก่อนเฮาก็เลี้ยวขวาไอ้เลี้ยวซ้ายถ้าเลี้ยวขวาเขาอุทุมพร เพิ่งไปมาไปเขาค่าย200คน มา3จังหวัดโรงเรียนผู้สูงอายุนะ4 ทุ่มเลยแต่ว่าเขามีไฟตลอดไฟโซลาร์เซลล์ บ่เหงาขับรถบ่เหงา
ท่านได้นอนเลย
บ่ได้นอน เอาไปอาบน้ำที่เราไม่เคยไปซื้อ
เมื่อหอนตี 4 ตี 2ว่าสิกางเต็นท์แล้ว
นอนนิดนึงแล้ว
โอ้คนทีมงานบ่ธรรมดาเนาะ
ประกาศไปตี
ทีมงานบ่ธรรมดาเลยเว้ยยอมเลยยังวะ ยอมว่าเฮ็ดได้จังได
ว้าว lucky number
นี่ พ่อหักมาแต่ฟังง่าย
ให้เฝ้าของเด้ออย่าหายไปไหนเด้อ
บรรยากาศ
ก็ไม่อยู่เต็นท์ทีนึง
นี่ก็พ่อ ตัวนี้รุ่นเก่ารุ่นมันเฮาใส่อยู่นี่รุ่นเก่า แต่รุ่นเก่าก็ใส่ดีดีได้รุ่น
ตัวนี้
แบบมันเฮาใส่นี่ใส่
เสือในตำนาน
แม่นเสือแรกเลยเนาะ
เสือแข็ง
บ่เดอะแก๊งบ่
จุดแรกที่เพิ่นพิง
อ๋อ
นี่มันยังอยู่ข้างหลัง
โอ้เดอะแก๊งบ่เดอะแก๊งบ่
เสือจุดมือ12อันนั้นเอ้ยสิวันเกิด
อันนี้ไม่บ่แม่ อันนี้มาใหม่บ่
ใหม่ทั้งหมดเลยใน
ไม่เบิดได้นี่ เขาสิขายวันที่31
ในเรา
แต่ว่ามื้อนี้ผู้ใดซื้อก็ขายเลย เพราะว่าเว้าอยู่ในเพจอยู่ ของเพจรัตนาพร ไปอบตตรวจเขาบ่เห็นบ่มื้อนั้นแต่ว่าครูลีถอดเสื้อมาเอาถอดจังข่อยสิใส่ตัวใดซื้อต่อมัน ข่อยอยากขายให้เจ้าอยู่แต่ข่อยบ่มีเสื้อมาเลยว่าตอนนั้นมันร้อนเนาะบ่ได้เอาเสื้อไปหลายตัวเสียดาย
อันนี้ใคร
แห่
แห่แม่นบ่
แห่10วันที่1
อันนี้ใคร
มื้อนี้อยู่ไสอีก
มื้อนี้อยู่ไสมื้ออื่นที่ใส่มื้ออื่น
มื้ออื่นสีแดง
บ้านใหม่
มื้ออื่นสีแดง
มื้ออื่นใส่สีแดง
โอเมน คนนี้คนนี้พวกคน
มื้ออื่น31เด้ มื้ออื่น31เด้มื้อนี้30แล้วมื้อหยังนี่
ก็ได้ได้สีแดง ผมซื้อก็ได้
งงอะ
แต่อยากคือเขา
งงอ่ะ
พวกมือใส่สีหยัง
ฮะ
สีมือน่ะใส่สีหยัง
มื้ออื่นมึงไปใส่สีแดง
เออ
สีแดงนั่นแหละ เอ้ยบ่แม่นสีแดงมันสลู
ก็นั่นแหละ
เห็นบ่ได้เลยนี่
ซื้อ ฮะ ผู้ใดนอนนี่ล่ะ มีเต็นท์อยู่นั่นข้างๆ